คุณคะทำแบบนั้นไม่ดีนะคะ เดี๋ยวน้ำก็เน่าเสียหมด
แล้วคุณมายุ่งอะไรด้วยเนี่ย คุณไม่ได้ทำงานแบบผมอะคุณไม่รู้หรอกว่ามันเหนื่อยแค่ไหนอะไปไม่ต้องมายุ่งไปออกไป
วันนี้พวกเธอสองคนน่ะต้องทำความสะอาดตลาดให้ดีเลยนะ พ่อค้าแม่ค้าเขาร้องเรียนฉันมาตลาดสกปรกมาก ฉันนี่รับไม่ได้เลย ถ้าพวกเธอสองคนยังทำความสะอาดตลาดไม่ดีอีกฉันจะไล่พวกเธอออกและหาคนใหม่มาแทน
เจ๊ครับอย่าเพิ่งไล่ออกเลยนะครับวันนี้ผมจะทำให้ดีที่สุดเลยครับขยะสักชิ้นเนี่ยผมก็จะไม่ให้มีเลยครับเจ๊ส่วนพื้นนะผมจะกวาดจนไม่ให้เหลือฝุ่นเลยรับรองว่าเจ๊ถูกใจแน่นอนเลยครับ
ดีมากงั้นก็รีบไปทำงานเลยถ้าเจ๊กลับมาตอนเย็นอะทุกอย่างต้องเรียบร้อยนะ
ครับครับครับมัวยืนทำไมล่ะนี่ถุงดำเอาไป โอ้ทำไมวันนี้ขยะมันเยอะกว่าทุกวันเลยเนี่ย อุ้มอุ้มเดี๋ยวอุ้มเก็บก่อนเลยนะพอดีแม่ทักมาเดี๋ยวขอคุยกับแม่แป๊บนึง
อืมอืม
อุ้มอุ้มทางนี้ยังมีอีกเยอะเลยนะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเยอะเลยอ่ะ นี่ไปเก็บเข้าไป
ทำไมไม่ช่วยกันเก็บล่ะพี่ เดี๋ยวเจ๊กลับมาก็ไม่เสร็จหรอก
เอ้ย มีหน้าที่เก็บก็เก็บไปสิเดี๋ยวเจ๊กลับมาก็เสร็จเองนั่นแหละรีบๆเก็บเลยยังมีตรงนู้นอีกเยอะ เฮ้ยเสียงดังอะไรเนี่ยคนจะหลับจะนอน
พี่ก็ช่วยกันเก็บสิ เหลืออีกนิดเดียวเอง เดี๋ยวเจ๊ก็จะมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอามานี่เอามา เจ๊มาพอดีเลยสวัสดีครับเจ๊
โห วันนี้สองคนทำความสะอาดได้ดีขึ้นเยอะเลยนะ
ครับเจ๊เนี่ยผมอะทั้งกวาดทั้งเก็บหมดเลยนะครับแถมยังแยกขยะให้เจ๊อีกด้วยไม่เหมือนกับเด็กใหม่เลยครับเจ๊ทำอะไรก็ไม่เป็นสักอย่างผมจะต้องคอยตามจี้ตามสอนตลอดขนาดแค่ของหนักแค่นี้ยังถือไม่ไหวเลยครับเวลางานนะก็เอาแต่อู้เล่นแต่มือถือตลอดสุดท้ายนะผมก็ได้ทำงานคนเดียวครับเจ๊
เก่งมากโย อุ้มเธอต้องดูโยเป็นตัวอย่างสิถ้าเธอยังอู้งานเล่นแต่มือถือแบบนี้ฉันจะไล่เธอออกไม่อย่างนั้นเธอก็ต้องปรับปรุงตัวนะ
ค่ะ
โอเค งานวันนี้เรียบร้อยดีกลับบ้านได้
อ้าวอุ้ม วันนี้ไปทำงานแต่เช้าเลยนะ ค่ะ พอดีว่าวันนี้งานเยอะค่ะ ก็เลยมาเช้าหน่อย แล้วนี่พวกพี่จะไปทำบุญกันเหรอคะ
ใช่จ้า
อ๋อ
มาเช้าขนาดเนี้ยกินอะไรมายัง
โอ้ยังเลยค่ะ ว่าจะทำงานให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกินค่ะ
พอดีเลย อ่ะ พี่ซื้อมาฝาก
โอ้ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
งั้นเดี๋ยวพี่สองคนไปทำบุญกันนะ
ค่ะ
เอาอุ้มมานานยัง
ก็มาตั้งแต่เช้าละ แล้วทำไมวันนี้พี่มาสาย
ก็รถมันติดไงและอีกอย่างอ่ะเจ๊ก็ไม่อยู่ด้วยจะมาช้านิดหน่อยอ่ะจะเป็นอะไรไปแต่อย่าไปฟ้องเจ๊ล่ะ
ก็มีแต่พี่นั่นแหละที่ฟ้องอยู่คนเดียวอ่ะ แล้วทำไมเมื่อวานพูดแบบนั้น
ก็เจ๊มาแบบไม่ทันตั้งตัวไงเป็นใครใครก็ต้องพูดแบบนั้นทั้งนั้นแหละแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอุ้ม
จริงเหรอ
อืมเอ้ยอันนั้นของพี่ปะ
ไม่ใช่มีคนเอามาให้
เอ้ยไปไปไปทำงานดีกว่าปะตามมา
พี่อย่าทำเหมือนเมื่อวานอีกนะ
เออไม่ทำละไม่ทำละ
เนี่ยดูสิขยะเยอะแยะเลย วันเนี้ยอย่าให้หนูทำคนเดียวอีกล่ะ
รู้แล้วน่าเดี๋ยวพี่อะช่วยทำเองอย่าบ่นนักเลยไปทำงาน
ช่วยจริงๆนะ
เออ
โอ้มาทำงานแต่เช้าเลยนะ สองคนนี่ขยันจริงๆ ตรงริมคลองน่ะขยะเต็มไปหมดเลย ใครก็ได้ไปทำให้เจ๊ที
อ๋อผมเองครับผมเองเดี๋ยวผมไปจัดการเองครับเจ๊รับรองไม่เกินห้านาทีอะริมคลองสะอาดเอี่ยมหมดจดเลยครับเจ๊
ดีมากโย อุ้มดูโยเป็นตัวอย่างไว้นะ
เอออุ้มเดี๋ยวอุ้มอ่ะเก็บตรงนี้ไปก่อนนะพี่จะไปกวาดตรงริมคลองเพราะตรงริมคลองอ่ะขยะมันเยอะกว่าเดี๋ยวพี่เสร็จแล้วอ่ะจะรีบกลับมาช่วย
โอเค งั้นเดี๋ยวเจ๊ไปก่อนนะ
ครับเจ๊
เฮ้ยแก ดูนั่นสิ ทำไมเขากวาดขยะลงน้ำอ่ะ
โห กวาดแบบนั้นน้ำก็เน่าเสียหมดละสิ
นั่นดิ ไม่ดีเลยอ่ะ แกถ่ายลงโซเชียลเลย
อืม ดีเหมือนกัน
เฮ้ยไปถ่ายตรงนั้นดีกว่า ทุกคนดูสิคะ มีคนมักง่ายกวาดขยะลงคลอง
ใช่ค่ะ แย่มากคนแบบนี้ไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมเลย แทนที่จะเก็บขยะไปทิ้ง กวาดลงคลองซะงั้น
ใช่ค่ะ ช่วยกันแชร์เยอะๆเลยนะคะ อย่าให้คนแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อสังคมเราค่ะ
ค่ะ ช่วยกันแชร์เลยนะคะ ดูสิคะ
ใช่ค่ะ มักง่ายมากๆ
โอ้
ใช้ไม่ได้เลยค่ะ ดูสิ พูดเสียงดังขนาดนั้นน่ะ ยังไม่ได้ยินอีก
อืม
คุณคะทำแบบนั้นไม่ดีนะคะ เดี๋ยวน้ำก็เน่าเสียหมด
แล้วคุณมายุ่งอะไรด้วยเนี่ยคุณไม่ได้ทำงานแบบผมอะคุณไม่รู้หรอกว่ามันเหนื่อยแค่ไหนอะฮะไอคนทิ้งเนี่ยก็ทิ้งจังเลยไม่เห็นใจคนเก็บบ้างและไอ้ที่ผมกวาดลงน้ำไปเนี่ยนะเดี๋ยวมันก็ไหลตามน้ำย่อยสลายไปหมดนั่นแหละไม่เห็นจะเป็นไรเลยไปไม่ต้องมายุ่งไปออกไป
พูดยากจริง
ฉันว่าโพสต์เลยดีกว่า โพสต์ไปเลย คนแบบนี้ต้องโดน เสร็จ
โอ้ยเหนื่อย หน้าตลาดเป็นไงบ้างอุ้ม
เสร็จตั้งนานละไหนบอกว่าจะทำแค่ห้านาทีไงนี่ผ่านไปสามชั่วโมงละ ไม่เห็นมาช่วยกันเลย
โอ้อุ้มใครจะไปคิดว่าริมคลองอ่ะขยะจะเยอะขนาดนั้นนี่ทั้งเก็บทั้งกวาดเลยนะเพิ่งเสร็จเนี่ย
อ้าวเจ๊
เรียบร้อยดีไหม อุ้ม โย
เรียบร้อยดีครับเจ๊ผมทำงานอย่างสะอาดเอี่ยมหมดจดไม่มีขยะสักชิ้นเลยครับผม
อืม ไม่ใช่ว่าทำงานมักง่าย กวาดขยะลงน้ำ แบบในคลิปนี้ใช่ไหม
อุ้ยไม่เลยครับเจ๊ผมไม่ทำอะไรแบบนี้เลยครับ
ใช่เหรอโย ตลาดเราเนี่ยมันมีพนักงานแค่สองคน ผู้ชายหนึ่งคน ผู้หญิงหนึ่งคน ถ้าไม่ใช่โยเนี่ยแล้วจะเป็นใคร
อาจจะเป็นคลิปตัดต่อก็ได้นะครับเจ๊คนเราสมัยนี้ชอบใส่ร้ายกัน
นี่โยยังจะแถเจ๊อีกเหรอ คนในคลิปเนี่ยมันเหมือนโยมากเลยนะ ทั้งหมวก ทั้งเสื้อ ทั้งกางเกง ทั้งรองเท้า ถ้าไม่ใช่โยแล้วมันจะเป็นใคร
อุ้ม นี่แกโกรธฉันที่ฉันไม่เคยช่วยแกทำงานจนต้องแอบถ่ายคลิปฉันมาส่งให้เจ๊เลยเหรอ
นี่พี่พูดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะพี่เห็นอุ้มเป็นคนอย่างนั้นเหรอ
แล้วถ้าไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใคร
อุ้มก็ไม่อยากจะบอกเจ๊หรอกนะว่าพี่อ่ะเป็นคนยังไงวันวันที่มาทำงานอ่ะพี่ก็ไม่เคยทำอะไรเลยมีแต่เอาเปรียบแต่ที่เงียบอยู่อ่ะเพราะหวังว่าสักวันพี่จะทำตัวดีขึ้นแต่วันนี้อุ้มรู้ละ
มีอะไรจะบอกเจ๊อีกไหมโย
ใช่ผมเป็นคนทำเองนี่แหละก็ตลาดเจ๊ใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วเจ๊จ้างแค่สองคนอ่ะใครมันจะไปทำไหว
ตลาดใหญ่ไม่ใหญ่มันไม่สำคัญหรอกนะโย ถ้าตั้งใจทำยังไงก็ทำเสร็จ ตอนแรกเจ๊ว่าจะให้โอกาสโยนะ แต่จากคำพูดโยอ่ะ เจ๊คิดว่าคงต้องไล่โยออกแล้วล่ะ
อ่ะ นี่ไปเก็บเข้าไป มีหน้าที่เก็บก็เก็บไปสิเดี๋ยวเจ๊กลับมาก็เสร็จเองนั่นแหละรีบๆเก็บเลยยังมีตรงนู้นอีกเยอะ เสียงดังอะไรเนี่ยคนจะหลับจะนอนจะมาช้านิดหน่อยอ่ะจะเป็นอะไรไปแต่อย่าไปฟ้องเจ๊ล่ะถ้าแบบเนี้ยนาทีเดียวก็ทัน ไปไป และที่ผมกวาดลงน้ำไปเนี่ยนะเดี๋ยวมันก็ไหลตามน้ำย่อยสลายไปหมดนั่นแหละไม่เห็นจะเป็นไรเลยไปไม่ต้องมายุ่งไปออกไป เจ๊ อุ้ม ผมขอโทษนะ ผมไม่เคยรู้เลยว่าผมทำตัวแย่มาตลอดอะ ผมต้องขอบคุณเจ๊กับอุ้มมากเลยนะ ที่พูดเตือนสติผม ผมจะได้ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น แต่ถึงตอนเนี้ย มันก็คงสายไปแล้วแหละ
ดีแล้วแหละโย เจ๊หวังว่าโยจะปรับปรุงตัวนะ จะได้กลายเป็นโยคนใหม่ อุ้ม เจ๊รู้นะว่าอุ้มทำงานดีมาตลอด เจ๊ขอบคุณอุ้มมากเลยนะ งั้นก็รีบไปทำงานซะ เจ๊กลับมาตอน ดีมาก
อะไร เฮ้ยแก ทำไมเขาลงกวาดขยะลงน้ำอ่ะ
แย่มากไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมเลยค่ะแทนที่จะเก็บขยะเอาไปทิ้ง เออ อ้าวอุ้มวันนี้ไปทำงานแต่เช้าเลยนะ
ใช่ค่ะ วันนี้เหนื่อยมากเลย
วันนี้เหนื่อย
ยังไม่ทัน